สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันจ้า วันนี้ขอพักยก หนุ่มๆตกน้ำหน่อยนะคะ เพื่อนๆพาลูกสาวไปนั่งกินหมูย่างค่ะ ลูกสาวกลับมาแล้วก็อยากกินหมูย่างเนาะ ก็เลยพาเขาไปนั่งกินหมูย่างบุฟเฟ่ สำหรับเอ็มไม่ได้คุ้มเลย เพราะว่ากินได้นิดเดียวทุกคนกินได้นิดเดียวไม่คุ้มเลย ขอบอกว่าเสียดายตังค์ แต่ในเมื่อลูกสาวอยากไปก็ต้องพาไปทุกคน นี่ แต่ว่าของเขาน่ากินค่ะทุกคนของเขาน่ากินนะ มีกุ้งมีทุกอย่างมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะแล้วแต่เราอยากกินอะไรเราก็เลือกเอา เขาไม่ได้ จำกัดเวลาค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นร้านระนองโอชาจ้ะ <coughs> เอ้ยขอโทษค่ะทุกคน ของกินมีเยอะทุกคนหลากหลาย แต่คลิปนี้เอ็มรีวิวเป็นคลิปสั้นๆเนาะสัก5 นาทีนิดๆนี่ทุกคนอยากกินอะไรเราก็ตักไปเลย ตักแค่พอประมาณนะคะ ทุกคนถ้ากินไม่หมดเขาก็ปรับเรานะ เราตักทีละนิดทีละนิดค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องตักเยอะหมดแล้วเราเดินมาเอาใหม่เนาะ ผักเขาก็สดค่ะโอเคแหละทุกสิ่งทุกอย่างของเขาผ่านละ มีขนมจีบมีข้าวผัดมียำมีโอ้ยสารพัดสารเพทุกคนอยู่ที่เราจะเลือกกินนะ ไส้กรอกอีสานทุกคน เอ็มก็กิน2 ลูกพอข้าวเกรียบนี่ไม่ได้กินนะคะทุกคน <laughs> ไม่ไหวค่ะทุกคนค่ะกินทุกอย่างนี่ตายแน่ๆเลย นี่ทุกคน มีหยก บะหมี่หยกนี่ยำกุนเชียงแต่ยำเขาอร่อยนะทุกคน ยำกุนเชียงค่ะทุกคน เอ็มก็ตักนิดนึง อันนี้ก็หมูตกครกเป็นคอหมูย่างนะทุกคนนะเขาเรียกหมูตกครกเนาะอันนี้อร่อยมากแล้วก็ ยำไข่เยี่ยวม้าก็เอาไป1 ชิ้น เอาไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะทุกคนคะเราได้กินหลากหลายเนาะแต่ได้กินก็กินไม่เยอะหรอกไม่คุ้ม แล้วก็มียำปูม้าซึ่งยำปูม้าเอ็มไม่ได้ตักเนาะนี่ยำปูม้า เอ็มไม่ค่อยสันทัดของที่มันสดๆเท่าไหร่ <laughs> แต่เขายำอร่อย นี่สารพัดยำเลยแหละทุกคนเอ้ย นี่เป็นไงรีวิว บุฟเฟ่หมูกระทะ กุ้งอบวุ้นเส้นอันนี้ผัดวุ้นเส้น อันนี้ผัดหมี่ใส่กุ้งนะทุกคนแล้วก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นอันนี้ก็ไม่ได้กินเนาะทุกคนเนาะ เพราะขี้เกียจแกะกุ้งเรื่องของเรื่องขี้เกียจแกะกุ้ง กุ้งก็กินได้ตัว2 ตัวไม่เอาแล้วค่ะทุกคน นี่ข้าวผัด น่าทานมากทุกคน อร่อยเลยพูดถึงอะร้านนี้เขาทำอร่อยน้ำจิ้มอะไรเขาเลิศ แกงไก่ขนมจีนทุกคนมีหมดนะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูพวกที่อยู่ในตู้นะทุกคนนะเป็นหมูสามชั้นหมูสไลด์ตับทุกอย่างหอยเฮยกุ้งเอ้ยมีหมด น้ำจิ้มนี้แซ่บมากทุกคนน้ำจิ้มแซ่บมาก นี่ เราก็เดินเลาะกันไปเรื่อยๆดูอาหารกันไปรีวิวอาหารกันไปนะคะเพื่อนๆนี่ พักยก หนุ่มน้อยตกน้ำก่อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวดูบ่อยๆพี่ๆก็เบื่อเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปคืนหลังค่ะ ดูกันไปนะคะทุกคนจะกินอะไรเนื้ออะไรมีหมดนะคะทุกคนเนื้อโคขุนเนื้ออะไรมีหมดนะหัวละ200เท่าไหร่นะ279หรือ299 279รู้สึก279ทุกคน สำหรับเอ็มไม่ได้คุ้มเลย มาช่วงหลังนี่เอ็มกินของพวกนี้เอ็มกินไม่ได้เยอะนะทุกคนเอ็มขาดทุน <laughs> นี่กุ้งทุกคน กุ้งนี้เขาบอกได้3ตัวเต็มที่เลย ไม่ไหวแล้วก็ขี้เกียจแกะด้วย สดทุกคนร้านของเขาอาหารเขาสดเนาะ นี่ปูอัดมีอะไรหมดมีหอยชักตรงชักตีนมีหมูเด้งเนี่ยหมูเด้งก็กินไป 2-3 ลูกเอาตักไปอย่างละนิดทุกคน นี่ที่เป็นชั้นๆก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะนี่ รีวิวไม่ได้อะไรนะคะทุกคนค่ะแต่รีวิวให้ดู2ตู้นี่คือเต็มนะคะทุกคน2ตู้3ตู้นี่คือเต็มนะแต่ว่าเอ็มถ่ายแค่ตู้เดียวหรอกไม่ได้ถ่ายเขาเยอะเพราะว่าเกรงใจน้องๆที่เขารอคิวเนาะ เราก็เอาพอประมาณพอ ไปแล้วเราก็ต้องมีคลิปกลับมาเนาะเพื่อนๆนะ <laughs> จะมากจะน้อยก็ต้องมีคลิปกลับมาบ้างนี่เวลาเราก็มานั่งปิ้งย่างต้มบ้าง
ไหนอะ กับหมูอันนาไหนอร่อยกว่า
บ้างทุกคน เป็นน้ำ
หมูบางอร่อยกว่าใช่ไหม
น้ำดำทุกคนชาบูน้ำดำเนาะ ไม่ได้อะไรเลยทุกคนขาดทุนโอเคนะคะทุกคนรีวิวแค่นี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ